สวัสดีครับ ทัศนะรายการใหญ่ครับ ONE Lumpinee 137 ครับรายการ ONE Lumpinee นัดใหญ่ส่งท้ายปีนะครับแล้วก็เป็นนัดสุดท้ายของปีด้วยเพราะว่าสัปดาห์หน้าก็จะงดนะครับสำหรับ ONE Lumpinee ปีนี้ก็ถือว่ามี 12 คู่เอกเลยนะครับไม่มีกติกา MMA นะครับเดี๋ยวมาออกทัศนะกันหน่อยนะครับแฟนมวยก็มาลองฟังก่อนแล้วกันถ้าเกิดชอบเหมือนกันก็ตามไปนะฮะสำหรับทัศนะสำหรับรายการนี้นะครับคู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินครับเจอกับอาซาฮิชินากาวะจากญี่ปุ่นนะครับรุ่นสตอเวทสำหรับคู่นี้เด่นเกรียงไกรเนี่ยประเภทซ้ายจัดจ้านนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายซ้ายทั้งแถบขวานี่เอาไว้ยืนแต่ก็ถือว่าเป็นซ้ายแม่นๆคมๆนะที่ผ่านมาผลงานใน ONE Lumpinee ก็ถือว่าโอเคนะชนะมากกว่าแพ้นะครับโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับในขณะที่อาซาฮีเนี่ยนักชกญี่ปุ่นเนี่ยมาต่อย ONE Lumpinee เอาชนะเพชรภูผาเอกปูยินนะครับก็ถือว่าเตะต่อยรุนแรงครบเครื่องนะครับคือถ้าเทียบกับเพชรภูผากับเด่นเกรียงไกรเนี่ยผมว่าเด่นเกรียงไกรดีกว่าเยอะนะฮะและที่สำคัญเด่นเกรียงไกรเป็นมวยซ้ายด้วยนะฮะซ้ายจัดๆแม่นๆผมชอบทางมวยซ้ายของเด่นเกรียงไกรนะครับผมว่าจังหวะจะเร็วกว่านิดนึงนะฮะแล้วทางมวยซ้ายมันได้เปรียบอยู่แล้วนะฮะชิงออกก่อนนะซ้ายแม่นๆคมๆเชื่อว่าเด่นเกรียงไกรน่าจะผ่าน อาซาฮีได้นะครับนี่คือคู่แรกส่วนคู่2ครับไปต่อกันเลยครับ muaythai อะตอมเวท115 ปอนด์ครับเพชรสวนหลวงรถยกเจอกับริวยะโอคุกาวะจากญี่ปุ่นก็ในอดีตคู่นี้เคยชนะเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตมาทั้งคู่นะเพชรเนี่ยเอาชนะเหนือเพชรแบบคะแนนส่วนริวยะก็วันนั้นต่อยกับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตโดนนับก่อนแล้วก็มาได้นับคืนแล้วสุดท้ายชนะคะแนนนะครับแต่ที่เห็นในตัวของ2คนนี้ก็คือเป็นมวยที่ใช้หมัดได้ดีโดยเฉพาะเพชรเนี่ยถือว่าฟอร์มสดชนะน็อกติดต่อกันมา 3-4 ไฟละกำลังสดกำลังห้าวร่างกายกำลังดีกำลังแบบกล้าแลกกล้าบวกกล้าวัดอะไรประมาณนี้ส่วนริวยะก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าริวยะเนี่ยจะเป็นจังหวะที่จังหวะ2จังหวะ2รอบังรอโต้อะไรประมาณนี้นะครับคือถ้าพูดถึงเรื่องร่างกายผมว่าเพชรดีกว่านะเพชรนี่เอาชนะขุนศึกสอริยพันธ์มาแล้วอะช่วงหลังๆนี่โอ้ฮอตมากร่างกายดีมากนะครับยังชอบความสดความห้าวสภาพร่างกายของเพชรน่าจะเบียดเอาชนะริวยะได้แต่ก็อยู่ที่จังหวะแหละนะครับเพราะว่านวมเล็กนี่มันใครพลาดก็หล่นได้อะไรประมาณนี้มันอยู่ที่จังหวะด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าชอบร่างกายของเพชรคู่ที่3ครับมวยหญิงครับอะตอมเวทดวงดาวน้อยลูกทรายกองดินครับเจอกับเลแกนกาวอิงจากแคนาดาดวงดาวน้อยไฟที่แล้วมาต่อย ONE Lumpinee โอ้ผลงานดีนะฮะเป็นมวยที่ครบเครื่องมีความเร็วหมัดเท้าเข่าศอกโดยเฉพาะศอกใช้ได้ดีดักฟัน ดักแบบทัดมาลาอะไรอย่างเงี้ยจะครบเครื่องจะเร็วกว่า นะครับผมดูว่า ความเร็วความปราดเปรียวแล้วก็อาวุธมวยความหลากหลายเนี่ยดวงดาวน้อยได้เปรียบเลยกันนะครับฉะนั้นคู่นี้ชอบดวงดาวน้อยลูกทรายกองดินนะครับแล้วก็คู่ที่4ครับ muaythai รุ่นฟลายเวทครับ135 ปอนด์เด็ดดวงเล็กทีเด็ด99เจอกับชิมอนนักชกญี่ปุ่นเป็นนักชกญี่ปุ่นรายที่3นะครับเด็ดดวงเล็กก็ถือว่าเป็นประเภทจังหวะฝีมือดีไฟที่แล้วเนี่ยเอาชนะวุฒิไกรวจักรวุฒิก็ถือว่าครบเครื่องหลากหลายแต่ ฟอร์มของชิมอนโอ้โหนักชกญี่ปุ่นรายนี้ยิ่งชกยิ่งเก่งนะครับยิ่งชกยิ่งพัฒนาอย่างเห็นได้ชัดครบเครื่องรูปร่างดีมีความนิ่งมีความคมมีความหลากหลายองค์ประกอบครบมากตัวนี้แหละคิดว่าอนาคตน่าจะได้ไปลุย ONE ใหญ่นะครับฉะนั้นคู่นี้ออกไปที่ชิมอนครับผมดูว่าครบเครื่องแล้วก็เร็วกว่านิ่งกว่า แล้วก็คมกว่านะครับน่าจะเอาชนะเด็ดดงเล็กได้คู่ที่5ครับคู่นี้คู่นรกแตกใครน็อกใครกิ่งซางเล็กวอคำชนานครับเจอกับสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งนะครับ133 ปอนด์เคยชกกันมาเมื่อ6 ปีก่อนสมัยศึกวันทรงชัยกิ่งซางเล็กชนะนะครับมาเจอกันในช่วงนี้เนี่ยกิ่งซางเล็กถือว่ากำลังเรียกความมั่นใจกลับมาว่าชนะติดต่อกันหลายไฟครบเครื่องอาวุธจะหลากหลายกว่าคมกว่าส่วนสุริยันเล็กเน้นไปทางหมัดนะครับหมัดนี่หนักจริงนะคือหมัดเดียวหล่นได้เลยแต่ว่ายังไงเนี่ยก็ต้องออกมวยที่อาวุธเยอะไว้ก่อนกิ่งซางเล็กหลากหลายกว่าเตะขาเตะลำตัวเตะก้านคอมีหมัดมีศอกมีเหวี่ยงกับหลังขว้างจากนารายออกกิ่งซางเล็กดีกว่าครบเครื่องกว่าแต่ก็บล็อกหมัดให้ดีนะเพราะว่าหมัดของสุริยันเล็กนี่ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันแต่ออกความหลากหลายของกิ่งซางเล็กครับอ่ะมาต่อกันที่ คู่ที่ 6 ของรายการครับกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวท125 ปอนด์ครับจางเป่ยเมียนจากจีนเจอกับทองพูนพีเคแสนชัยนะครับกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยถือว่าเป็นกติกาที่จางเขาถนัดเขาต่อยกติกานี้มาโดยตลอดก็ชนะอาลีฟแพ้ 3A เป็นประเภทบูสู้ตอนหดอึดถึกทนร่างกายดีในขณะที่ทองพูนเนี่ยระยะหลังเขาต่อย muaythai มาโดยตลอดไฟนี้เป็นไฟแรกที่มาต่อยคิกบ็อกซิ่งนะครับกติกาก็คงจะเสียเปรียบแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าไม่ใช่กติกาที่ถนัดบวกกับเวทน้ำหนัก125 ปอนด์เนี่ยได้ข่าวมาว่าเวทนี้เนี่ยทองพูนไม่เต็มนะทองพูนเวทจะเล็กนะครับก็คงจะเสียเปรียบเวทพอสมควรฉะนั้นคู่นี้ผมออกไปที่จางนะครับดูว่าได้เปรียบกติกาได้เปรียบเวทน้ำหนักแล้วก็ร่างกายอึดถึกทนสู้ดี นะครับชอบไปที่จางคู่ที่7ครับกติกา muaythai 148 ปอนด์ครับยอด IQ อพิมลศรีเจอกับทางด้านอเล็กเซบาริโกนะครับที่มาแทนเอลบูตออสมานอฟยอด IQ เนี่ย11 ไฟ ในรายการ ONE Lumpinee เขาแพ้แค่ไฟเดียวก็แพ้ให้กับอเล็กเซบาริโกนี่แหละนะครับชนะ10แพ้1นะครับวันนั้นรู้สึกจะโดนนับแล้วก็แพ้คะแนนอเล็กเซระยะหลังยอด IQ ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาไม่ใช่เป็นมวยที่กลัวหมัดนะเป็นมวยที่นิ่งบางโต้อะไรประมาณนี้นะครับสายตาดีนะฮะแล้วที่สำคัญไฟนี้ได้เปรียบในเรื่องของการเตรียมตัวการฟิตซ้อมนะฮะได้เบียดน้ำหนักส่วนอเล็กเซบาริโกซ้อมที่ภูเก็ตนะครับเป็นมวยประเภทหมัดหนักนะฮะแต่อาวุธอย่างอื่นก็ดูไม่เท่าไหร่อาวุธน้อยนะเน้นหมัดอย่างเดียวไฟนี้มาแทนการเตรียมตัวเสียเปรียบเวทน้ำหนักเสียเปรียบถ้าเชียร์ยอด IQ เนี่ยประกันหมัดอย่างเดียวไม่โดนหมัดอย่างเดียวก็คิดว่าน่าจะผ่านได้นะครับบางโต้เตะ กินเปล่าเก็บคะแนนไปเรื่อยนะครับก็น่าจะเป็นยอด IQ ที่ชนะแบบคะแนน นะครับแต่ถ้าน็อกได้ก็ดีนะเพราะว่ายอดไอคิวเขาก็ลุ้นสัญญา ONE ใหญ่อยู่นะครับชอบยอดไอคิวนะบล็อกหมัดดีๆบางโต้เน้นๆคู่ที่8ครับโจณัฐวุฒิครับเจอกับมูฮัมหมัดเซียซาลานีจากอิหร่านโจเนี่ยไม่ได้ต่อยประมาณ 8-9 เดือนละนะฮะเหลือเวทีไปนานพอสมควรช่วงหลังก็ไปสอนมวยไปฝึกมวย ไปทำงานที่อเมริกากลับมาต่อยอีกครั้งหนึ่งครับไม่รู้ว่าการเหลือเวทีไป 8-9 เดือนนี่จะมีผลมากน้อยขนาดไหนในขณะที่มูฮัมหมัดเซียซาลานีชกอยู่ประจำชกสม่ำเสมอกว่าช่วงหลังเขาไปต่อยคิกบ็อกซิ่งบ้างต่อย muaythai บ้างนะครับแต่ว่าตัวนี้นี่เก๋าใช้ได้เลยคิดว่าร่างกายน่าจะดีกว่าเพราะชกประจำสม่ำเสมอกว่ากติกา muaythai เนี่ยมูฮัมหมัดเซซารานีก็ไม่เป็นรองเหมือนกันนะเพราะเขาก็ต่อยกติกานี้มาโดยตลอดเหมือนกันก็เพิ่งจะข้ามไปคิกบ็อกซิ่งในช่วงหลังๆก็คิดว่าการที่ชกสม่ำเสมอกว่าน่าจะทำให้มูฮัมหมัดเซซารานีได้เปรียบร่างกายดีนะครับออกอาวุธได้ต่อเนื่องได้ชัดเจนอะไรประมาณนี้นะครับชอบเซียซารานี มาถึงคู่ที่ 9 ของรายการครับเสือแบ็คทอพาน 49 ครับเจอกับปกรณ์พีเคแสนชัยเสือแบ็คนี่มาแทนเสกสรรอขวัญเมืองนะครับแต่ว่าก็เตรียมตัวฟิตซ้อมมาโดยตลอดเหมือนกันไม่ได้เสียเปรียบเรื่องการฟิตซ้อมอ่ะ140 ปอนด์ก็เป็นเวทที่ทำได้ไม่มีปัญหาทั้งคู่เสือแบ็คช่วงหลังไปต่อคิกบ็อกซิ่งผลงานดีมีความคล่องตัวมีความเร็วมีความหลากหลายอาวุธหนักอยู่แล้วและชกสม่ำเสมอร่างกายดีในขณะที่ปกรณ์เนี่ยตั้งแต่แพ้ให้กับฟาบิโอลีสโอ้หลายเดือนแล้วเหมือนกันไม่ได้ต่อยเลยช่วงหลังหนักไปทางไปสอนมวยหนักไปทางสอนมวยมากกว่าก็เลยทำให้คิดว่าร่างกายของปกรณ์เนี่ยน่าจะเป็นรอง นะครับคู่นี้เคยซ้อมด้วยกันนะในอดีตก็ไม่รู้ว่าใจพี่ใจน้องหรือเปล่านะครับปกรณ์รุ่นพี่เสือแบ็ครุ่นน้องมันก็อยู่ที่ใจของเสือแบ็คนะถ้าไม่กลัวถ้าต่อยไว้ตามเกมตามทรงเนี่ยผมคิดว่าร่างกายดีน่าจะได้เปรียบ ชอบไปที่เสือแบ็คเพราะว่าฟอร์มหลังเข้าตาติตา มาถึงคู่ที่ 10 ของรายการครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจ 3A ไก่ย่าง5ดาวครับเจอกับเจ้าเสือใหญ่ม.กรุงเทพธนบุรีก็ เป็นการลดน้ำหนักมาต่อยใน 125 ปอนด์สตอเวทเป็นไฟแรกในรอบหลายปีของเจ้าเสือใหญ่แต่ว่าทำได้ไม่มีปัญหาชั่งรอบเดียวผ่าน 124.4 ก็ได้หนุ่มได้สดร่างกายดีได้ความเร็วความปราดเปรียวได้ความหลากหลายได้ความคมส่วน 3A ในวัย 42 ก็ตามวัยอ่ะก็ แข้งหนักแต่ คิดว่าในวัย 42 เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะคือถ้าโดนก็คือโดนไม่ได้เหมือนกันนะครับตามวัยอ่ะฉะนั้นคู่นี้ออกไปที่เจ้าเสือใหญ่สดกว่าหนุ่มกว่า นะครับมาถึง คู่ที่ 11 ของรายการครับคู่รองครับก็เป็นการพบกันระหว่างกุหลาบดำสจเปียกอุทัยครับเจอกับปตท.อภิชาติฟาร์มคู่นี้เนี่ยตอนแรกกำหนดไว้145 ปอนด์นะแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีการขยับเวท148 ปอนด์นะครับก็เป็นเวทสบายๆแต่ว่ากุหลาบดำเนี่ยถ้าเปรียบเทียบรูปร่างจะเล็กกว่าชัดเลยนะครับเพราะว่าเป็นมวยเวทเล็กแต่ว่าหมัดหนักนะที่ผ่านมานี่ถือว่าเป็นมวยที่หมัดหนักธรรมชาติกับปั้นซ้ายนี่หวังผลได้ส่วนปตทเนี่ยลดเวทลงมาตอนเขามาต่อยวันใหม่ๆนี่เขาต่อย155แต่ค่อยๆบีบลงมาไฟนี้ต่อย148 45ก็เคยต่อยก่อนหน้านี้นะครับก็ได้ใหญ่นะครับ คนละทรงเลยนะปตทนี่ทรงเข่าทรงบู๊เดินเตะเดินต่อยปั้มเข่าอะไรประมาณนี้ มาต่อยONE Lumpinee 2ครั้งนี่แสดงให้เห็นถึงคางที่หินมากๆโดนหมัดของคู่ต่อสู้นี่ไม่ค่อยมีอาการนะครับแต่ก็หน้าเละตุ้มเป๊ะนะครับแต่สู้ดีส่วนกุหลาบดำเนี่ยก็ถูกยกย่องให้เป็นมวยที่หมัดหนักธรรมชาติ นะครับโดยเฉพาะหมัดซ้ายหวังผลได้ แต่รูปร่างเสียเปรียบไม่รู้ว่าต่อยไปแล้วนี่ปตทโดนแล้วจะทนได้หรือไม่ได้เพราะตัวใหญ่อาจจะทนได้ก็ได้แต่ว่าอย่างที่ว่าอย่างที่เห็นแหละอย่างที่บอกแหละคือนวมเล็กเนี่ยกติกานวมเล็กเนี่ยยังไงก็ต้องออกมวยหมัดไว้ก่อน ต้องเอียงมวยหมัดอย่างกุหลาบดำไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันหวังผลได้มากกว่า นะครับลุ้นหมัดซื้อหมัดกุหลาบดำดีกว่านะฮะที่ผ่านมาก็น็อกเป็นว่าเล่นเพราะหนักจริงนะครับออกกุหลาบดำมาถึงคู่เอกนำรายการครับกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทครับตะวันฉายพีเคแสนชัยเจอกับหลิวเมิ่งหยางก็น้ำหนักผ่านสบายทั้งคู่ไม่เหมือนมวยที่ลดเยอะนะก็ชิวๆสบายๆใน weight นี้เพราะว่าเป็น weight ถนัดอยู่แล้วตะวันฉายอาจจะดูเล็กกว่าบางกว่านิดนึงแต่ก็ไม่มากนะครับฟอร์มหลังก็ไปแพ้มาซากิโนอิริที่ญี่ปุ่นนะครับส่วนฟอร์มหลังของหลิวเมิ่งหยางนี่เอาชนะมาซากิโนอิริแล้วก็มาชนะชาโดสิงห์มาวินนะครับถ้าสังเกตดีๆนะไฟที่หลิวเมิ่งหยางต่อยกับโนอิริ แล้วก็ต่อยกับชาโดเนี่ยรูปเกมสู้ไม่ได้เลยนะแต่พลิกเกมด้วยการต่อยหมัดต่อยหมัดได้นับเดียวพลิกเลยชนะโนอิริแล้วก็ชนะชาโดแสดงให้เห็นถึงหมัดของหลิวเมิ่งหยางนี่ประมาทไม่ได้นะครับประมาทไม่ได้อาวุธอย่างอื่นอาจจะไม่เท่าไหร่แต่เป็นมวยที่สู้ดีหัวใจดีและอึดและหมัดดีสามารถพลิกเกมได้ตลอดเวลาด้วยหมัด แต่ถ้าเกิดตะวันฉายแก้ลูกนี้มาได้บล็อกหมัดได้กันหมัดได้ตามทรงนะได้เปรียบเพราะว่าแข้งซ้ายจัดล่อเป้านะครับแต่อย่างว่าแหละหมัดมวยโดยเฉพาะหมัดมันประมาทกันไม่ได้นะครับเชื่อว่าตะวันฉายก็คงจะแก้เกมแก้หมัดมาแล้ว นะดูไฟที่หลิวเมิ่งหยางต่อยกับโนอิริต่อยกับชาโดมาแล้วนะครับผมคิดว่าถ้าบล็อกหมัดได้ น่าจะเป็นโอกาสที่ตะวันฉายมีโอกาสชนะมากกว่านะครับชอบไปที่ตะวันฉาย นะครับก็ตะวันฉายให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าเป้าหมายของเขาอยากจะเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งอีกหนึ่งเส้นตอนนี้เป็นแชมป์ muaythai อยู่ นะครับก็คงต้องทำฟอร์มเพื่อขึ้นไปชิงแชมป์โลกกับซูเปอร์บอนในอนาคต ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับแต่ต้องผ่านหลิวเมิ่งหยางให้ได้ก่อนนะครับอ่ะสรุปชอบตะวันฉายซ้ายแม่นๆซ้ายดารานะครับอ่ะสรุปนะครับคู่แรกเนี่ยผมชอบไปที่เด่นเกรียงไกรสิงห์มาวิน คู่ที่2เนี่ยชอบไปที่เพชรสวนหลวงรถยก คู่ที่3ชอบดวงดาวน้อยลูกสายกองดิน คู่ที่4ชอบชิมอนจากญี่ปุ่นคู่ที่5ชอบกิ่งซางเล็ก คู่ที่6ชอบจางเป่ยเมี่ยน คู่ที่7ชอบยอด IQ คู่ที่8ชอบโมฮัมเหม็ดเซซาลานี คู่ที่9ชอบ เสือแบ็ค คู่ที่10ชอบเจ้าเสือใหญ่ คู่11กุหลาบดำและคู่ที่12ชอบตะวันฉายนะครับถ้าเกิดให้เลือก3ตัวตรงนะ ตัวแรกอะผมเปิดหัวเลยผมชอบเด่นเกรียงไกรอะนะครับอีกคนหนึ่งก็ชิมอนอีกคนนึงเนี่ยเจ้าเสือใหญ่3ตัวตรงที่ถ้าให้ผมเลือกนะก็ประมาณนี้แล้วกันตัวอื่นก็อย่างที่วิจารณ์ไปนะเป็นมุมมองนะลองดูแล้วกันนะครับอาจจะผิดหรือถูกก็ว่ากันไปนะเป็นมุมมองเป็นทัศนะก็ เอามาประกอบการตัดสินใจเผื่อจะเชียร์มวยได้มันขึ้นสนุกขึ้นลองดูแล้วกันลองติดตามแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ DinoTalk รายการ muaythai ที่จะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวสารวงการมวยแบบเจาะลึกจัดเต็ม
ทัศนะวิเคราะห์วิจารณ์จากผู้บรรยายมวยชื่อดังหนุ่ยไดโน
เข้มข้นทุกข่าวติดตามรายการ DinoTalk ได้ทุกวันอาทิตย์ 4 ทุ่มเป็นต้นไปทางช่อง YouTube หนุ่ยไดโน Channel